ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru Tai ทางช่อง YouTube Kru Tai ติวเตอร์นะครับคลิปนี้มาเฉลยเตรียมความพร้อมและแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่ง หน้า สี่ หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง บทที่ หก นะครับเรื่องรูปสามเหลี่ยม ก่อนที่จะไปดูเฉลยเตรียมความพร้อมนะครับก็ฝากกัน เป็นปกติเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kru Tai ติวเตอร์กดกระดิ่งเรียกการแจ้งเตือนทั้งหมด เอาไว้ด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่มาลงก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่มาลงในครั้งต่อไป เตรียมความพร้อม วัดขนาดของมุมและบอกชนิดของมุมพร้อมอธิบายเหตุผล นะครับในแบบฝึกหัดนี้ให้เด็กๆใช้ไม้โปรเทคเตอร์หรือไม้ครึ่งวงกลมนะครับที่ มี ขนาดของมุมกำกับเอาไว้นะครับมาวัดซึ่งเด็กๆก็น่าจะคุ้นเคยกับการวัด นะครับขนาดของมุมแล้ว นะครับเพราะนั้นในคลิปนี้ก็จะ เฉลยคำตอบให้เลยนะครับว่าอันนี้มีมุมขนาด ขนาดของมุมเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นมุมชนิดไหนนะครับในข้อที่หนึ่ง มี มุมก็คือ วาย ยู ซี นะครับ ซึ่ง ขนาดของมุมนี้ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับเพราะนั้น Y มุม วาย ยู ซี เป็นมุมฉากนะครับเพราะมีขนาด เก้าสิบ องศานะครับข้อที่สองมุม เอ พี ที หรือ ที พี เอ นะครับจะเอาตัวไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ได้นะครับขนาดของมุมนี้มีค่าเท่ากับ มุม เอ พี ที นะครับเป็นมุมป้านเพราะมีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศาแต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มันกลางมากกว่า เก้าสิบ องศาแต่มันกลางน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเราเรียกมุมลักษณะนี้ว่ามุมป้าน ข้อที่สาม มุมมคนหรือนคมนะครับอันไหนก่อนก็ได้ จะได้ว่ามุมมคนก็เป็นมุมป้านเพราะมีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศาแต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเช่นเดียวกัน ข้อที่สี่มุม อี ดี เอฟ เป็นมุมแหลมเพราะมีขนาดมากกว่าศูนย์องศาแต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศานะครับเพราะนั้นถ้ามันกลาง เก้าสิบ องศาพอดีเราเรียกว่ามุมฉากถ้ามันกลางกว่ามากกว่า เก้าสิบ องศาแต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เรียกมุมป้านถ้ามันกลางมากกว่าศูนย์องศาแต่ น้อยกว่า เก้าสิบ องศาเราเรียกว่ามุมแหลมนะครับ ข้อที่สอง สร้างมุมตามข้อกำหนดพร้อมระบุชนิดของมุม หนึ่ง มุม เอ บี ซี ที่มีขนาด สามสิบเจ็ด องศานะครับก็ขีดเส้นตรงสองเส้นให้มารวมกันนะครับโดยทำมุมให้มันมีขนาด สามสิบเจ็ด องศาดังตัวอย่างนี้ นะครับ เอ บี ซี ทำมุมตัวนี้นะครับกางออกให้ได้ สามสิบเจ็ด องศานะครับซึ่งมุม เอ บี ซี นี้ถ้ามันมากกว่าศูนย์แต่มันน้อยกว่าเก้าสิบเราก็เรียกว่าเป็นมุมแหลมนั่นเองนะครับข้อที่สองมุม ดับเบิลยู อาร์ ที มีขนาด เก้าสิบ องศานะครับเก้าสิบ องศาก็จะตั้งฉากพอดีดังต่อไปนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ดับเบิลยู อาร์ ที เก้าสิบ องศานะครับเรียกมุม ดับเบิลยู อาร์ ที นี้ว่าเป็นมุมฉากข้อที่สาม จี เอส เค ที่มีขนาดเป็นสองเท่าของมุมเจ็ดสิบองศาสองเท่าของเจ็ดสิบองศาก็คือเอาเจ็ดสิบมาคูณกับสองนะครับก็จะได้คำตอบดังนี้ มุม จี เอส เค นะครับกลางหนึ่งร้อยสี่สิบองศาก็คือสองเท่าของมุมเจ็ดสิบองศาซึ่งมุม จี เอส เค นี้เป็นมุมป้านนะครับเพราะว่ามากกว่าเก้าสิบแต่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบข้อที่สามหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง สองจุดสาม เมตรยาว สี่ เมตร วิธีทำนะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความกว้างคูณความยาว ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง สองจุดสาม เมตรยาว สี่ เมตร มีพื้นที่ สองจุดสาม คูณ สี่ เท่ากับ เก้าจุดสอง ตารางเมตรนะครับข้อที่หนึ่งตอบ เก้าจุดสอง ตารางเมตร ข้อสองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละเก้าเซนติเมตร วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับความยาวของด้านคูณความยาวของด้านซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นมีด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากันนะครับก็คือด้านละเก้าก็เอาเก้ามาคูณเก้า ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละเก้าเซนติเมตรมีพื้นที่ก็คือเก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดตารางเซนติเมตรข้อสองตอบแปดสิบเอ็ดตารางเซนติเมตร ข้อสามรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีฐานยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรและสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรวิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะครับซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ทั้งหมดแล้ว ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีฐานยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรมีพื้นที่เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับ แปดพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองข้อที่สามตอบ แปดพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตร ข้อสี่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีความยาวด้านละห้าสิบเซนติเมตรและมีระยะห่างระหว่างด้านที่อยู่ ตรงข้ามกันสามสิบสองเซนติเมตรมีพื้นที่เท่าไหร่ วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน นะครับดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีความยาวฐานห้าสิบเซนติเมตรสูงสามสิบสองเซนติเมตรนะครับเพราะเขาบอกว่าระยะห่างก็คือความสูงนะครับความยาวของฐานก็คือทั้งสี่ด้านนั้นยาวเท่ากันก็คือยาวห้าสิบเซน นะครับระยะห่างระหว่างเส้นที่มันขนานกันสามสิบสองก็คือความสูง ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีพื้นที่สามสิบสองคูณห้าสิบก็เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรข้อสี่จึงตอบ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร ก่อนจะจากกันไปนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด ไลค์เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วจะมาตอบคำถามให้ สำหรับทุกๆคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ